สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราพามาเที่ยวงานวัดชากผักกูดกันนะครับ จังหวัดระยองเช่นเคยนะครับ วันนี้มีการละเล่นมากมายเลยครับ มีทั้งปลาโป่งยิงเป้านะครับ เราก็มาตักปลากันเช่นเคยนะครับ ให้น้องแตงโมจัดการก่อนเลยนะครับ วันนี้เราซื้อกันที่6ไม้50 บาทนะครับ แต่ดูท่าทางและกระดาษ วันนี้ค่อนข้างจะบางเลยนะครับ นี่นะครับ จุ่มน้ำแล้วละลายหายไปเลยนะครับ ไม้ที่2แล้วนะครับ น้องแตงโมก็ยังพยายามควานหาแต่จริงปลาทองเยอะนะครับ วันนี้ ไม้ที่2แล้ว ยกไหมยกเรียบร้อยนะครับละลายจริงๆเลยนะครับ น้องตักไป2ไม้มาตาแล้วแต่กอบบ้างครับ ไม้แรกครับ ยกเรียบร้อยขาดเรียบร้อยครับผม บางจริงครับวันนี้3ไม้ไปแล้วนะครับ ไม้ที่4แล้วนะครับ น้องเยอะนะครับ แต่ไม่มีความสามารถเอาน้องขึ้นนะครับ ดูนะครับ ขาดเลยนะครับ โดนน้ำปุ๊บละลายเลยนะครับ ดูนะครับ ยังไม่ทันได้ยกเลยนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ เรียบร้อย ขาดเรียบร้อยนะครับ วันนี้ถือว่าแพ้ราบคาบเลยนะครับ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะครับ มีโอกาสจะไปหาตักใหม่ที่บ่ออื่นนะครับ บ่อนี้ถือว่าไม่ผ่านนะครับผม